Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้น้องหญิงพามากิน ดูซิอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวเฝอค่ะ ผักเยอะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก แล้วก็มีเลือด แล้วก็มีเส้นบะหมี่ อันนี้มันเป็นเลือดไก่ กินลูกชิ้นก่อนดีกว่า ลูกชิ้นเนื้อค่ะ กินเส้น มันเป็นเส้นบะหมี่นะ เส้นบะหมี่นะ อืม ไก่ด้วย อร่อย อันนี้ทำเองไหมคะ ลูกชิ้นเยอะ ผักเยอะ เดี๋ยวจะกินกับผักให้ดู กินบะหมี่จ้ะ กะปิ อืม ลูกชิ้น อร่อยค่ะ เลือดไก่ก้อน อร่อย อร่อย มากินด้วยกันทุกคน เดี๋ยวผักเยอะ ทำเองค่ะ อืมมีตอนไก่ด้วย ไก่ เนื้อไก่ อืม อร่อย อากาศหนาวซดน้ำร้อน ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ทำเองอร่อยเอง แต่ว่าน้องหญิงกินเผ็ด ใส่พริกเผ็ด เนาะ ชอบกินลูกชิ้นเนื้อ ทุกคน ทุกคนกินอะไรหรือยัง วันนี้ กินด้วยกันนะ ชอบเส้น บะหมี่สุดๆเลย เผ็ดด้วย อร่อยมากโบ ตูดไก่ <laughs> อืม อืม น้ำ อืม อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ แล้วก็ชอบน้องหญิงนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ